สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูจะ มาสอนนะคะเรื่องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งเป็นเนื้อหาในชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่ครูจะสอนก็คือลักษณะการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะคะ เราแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มของ กลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชนะคะ กลุ่มที่ 2 ก็คือสิ่งมีชีวิตในกลุ่มสัตว์นะคะ กลุ่มที่ 3 ก็คือสิ่งมีชีวิตในกลุ่มที่ไม่ใช่พืชแล้วก็สัตว์ค่ะ ลักษณะการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะคะ ใน กลุ่มที่ 1 และกลุ่มที่2นะคะ ก็คือกลุ่มพืชแล้วก็กลุ่มสัตว์ นะคะ ถ้านักเรียนสังเกตดูในสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะ นักเรียนก็จะพบเจอทั้งสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชแล้วก็เป็นสัตว์นะคะ ลักษณะสิ่งมีชีวิตของพืชก็คือมีดอก มีใบ มีลำต้น มีราก มีผล มีเมล็ดนะคะ ส่วนสัตว์ก็คือมีตา มีหู มีจมูก ซึ่งลักษณะภายนอกที่แตกต่างกันของพืชแล้วก็สัตว์เนี่ยสามารถที่จะทำให้พืชแล้วก็สัตว์ดำรงชีวิตอยู่ในธรรมชาติได้นะคะ ดังตัวอย่างในนี้นะคะก็จะมีทั้งพืชแล้วก็สัตว์ปะปนกันไปนะคะ มีทั้งอยู่บนบกอยู่ในน้ำนะคะ พืชมีดอก พืชไม่มีดอกนะคะ ในนี้นะคะ โลกของเราก็จะเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตต่างๆมากมาย แต่ละชนิดก็จะมีสภาพที่แตกต่างกันไป มีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามสภาพแวดล้อมในท้องถิ่นนะคะ นักวิทยาศาสตร์นะคะก็เลยแบ่งสิ่งมีชีวิตออกเป็นกลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ แล้วก็กลุ่มที่ไม่ใช่พืชแล้วก็สัตว์นะคะ อย่างเช่นที่คุณครูเคยบอกไปนะคะ กลุ่มสัตว์ก็จะสังเกตง่ายๆเลยก็คือมีตา มีหู มีจมูก มีปากนะคะ สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนที่เคลื่อนไหวเองได้นะคะ ส่วนกลุ่มพืชก็คือมีใบ มีดอก มีลำต้น มันไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ แต่ว่าเคลื่อนไหวได้นะคะ ถ้าจะเคลื่อนที่ก็คือมีคนหรือว่ามีอะไรไป ทำการเคลื่อนที่มันนะคะ ตัวอย่างนะคะก็คือมดที่กัดกินใบไม้และตาย ลงบนใบไม้ไม่นานก็จะมีเห็ดราเกิดขึ้นบนซากมด ภาพนี้มีสิ่งมีชีวิตกี่กลุ่มนะคะ ให้เรียนช่วยกันดูนะคะ จากภาพที่เห็นนะคะนักวิทยาศาสตร์ก็จะจำแนกสิ่งมีชีวิตต่างๆออกเป็นกลุ่มโดยอาศัยข้อมูลลักษณะการดำรงชีวิตที่เหมือนหรือแตกต่างกันเป็นเกณฑ์นะคะ เกณฑ์ที่1ที่ใช้ในการจำแนกสิ่งมีชีวิตก็คือเกณฑ์ลักษณะภายนอกของสิ่งมีชีวิตนะคะ1ก็คือ การมีส่วนประกอบของรากลำต้นใบดอกแล้วก็ผลจะจัดอยู่ในกลุ่มของพืชนะคะตัวอย่างที่ครูนำมาก็คือต้นกล้วยกับต้นมะเขือนะคะ ดอกบัวนะคะก็จะมีผลมีดอกมีใบมีลำต้นใช่ไหมคะหรือว่าต้นแหนนักเรียนก็จะสังเกตเห็นใบใช่ไหมคะ 2. การมีอวัยวะต่างๆเช่นตาหูจมูกปากขาแล้วก็เท้า ปีกหางหรือว่าครีบนะคะเหล่านี้เราจะจัดอยู่ในกลุ่มของกลุ่มสัตว์นะคะ เช่นกบมีตาขาเท้าปากกระต่ายก็จะสังเกตเห็นชัดมากเลยนะคะก็คือมีหูจมูกตาขาเท้าแล้วก็ปากนะคะ ส่วนอันนี้คืออะไรคะ มีปากมีตามีขามีเท้ามีหางใช่ไหมคะ 2. การเคลื่อนที่ด้วยตัวเองนะคะกลุ่มพืชอย่างที่คุณครูบอกไม่สามารถเคลื่อนที่หรือว่าเปลี่ยนตำแหน่งด้วยตัวเองได้แต่ว่ากลุ่มสัตว์สามารถที่จะเคลื่อนที่ไปหาอาหารหรือว่าหลบหลีกศัตรูได้นะคะ 2. สิ่งมีชีวิตกลุ่มที่ไม่ใช่ทั้งพืชแล้วก็ไม่ใช่ทั้งสัตว์นะคะการจำแนกสิ่งมีชีวิตโดยลักษณะใช้ลักษณะภายนอกเป็นเกณฑ์นะคะเราจำแนกได้เป็น2กลุ่มใช่ไหมคะก็คือกลุ่มพืชแล้วก็กลุ่มสัตว์ แต่ว่าในธรรมชาติเนี่ยค่ะ มีกลุ่มที่ไม่สามารถจะจำแนกอยู่ในกลุ่มของพืชแล้วก็สัตว์ได้นะคะอย่างเช่น สิ่งมีชีวิตที่เจริญเติบโตบนพื้นป่าเห็นไหมคะอะไรเอ่ยเป็นเห็ดนะคะหรือว่าขนมปังที่ทิ้งไว้นานๆนะคะก็จะมีอะไรเกิดขึ้นคะ มีราเกิดขึ้นใช่ไหมคะ สิ่งมีชีวิตบางชนิดไม่สามารถจำแนกเข้าอยู่ในกลุ่มพืชหรือสัตว์อะไร ไม่สามารถจำแนกอยู่ในกลุ่มพืชหรือสัตว์ได้นะคะก็คือเช่นราเห็ดจุลินทรีย์นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของเห็ดสามารถพบได้บนดิน หรือว่าบนขอนไม้นะคะก็จะแบ่งไปอีกว่าสามารถกินได้แล้วก็กินไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นแบคทีเรียนะคะเป็นจุลินทรีย์ที่พบได้ทั่วไปทั้งในน้ำอากาศแล้วก็พื้นดินนะคะอันนี้เป็นรานะคะบริเวณที่พบก็จะ เป็นซากสิ่งมีชีวิตที่มีความชุ่มชื้นนะคะ อย่างในเห็ดรานะคะก็จะเอามีเอาไว้ในการย่อยสลายสิ่งมีชีวิตก็คือไว้ย่อยสลายซากพืชหรือว่าซากสัตว์ นะคะเมื่อถูกปล่อยทิ้งไว้นะคะก็จะในที่ชุ่มชื้นก็จะมีสปอร์ของเห็ด ล่องลอยอยู่ในอากาศนะคะตกลงมาแล้วก็เกิดขึ้นใหม่นะคะก็คือย่อยสลายสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะคะ เห็ดรามีทั้งมีประโยชน์สามารถนำมาประกอบอาหารได้นะคะอย่างเช่นที่เรากินกันนะคะเห็ดนางฟ้าเห็ดโคนเห็ดฟางบางชนิดมีสรรพคุณทางยาแล้วก็มีราคาแพงนะคะเช่นเห็ดหลินจือ แต่ว่าบางชนิดก็จะไม่มีประโยชน์นะคะเมื่อนำมารับประทานหรือก็จะทำให้เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตได้นะคะ อย่างเช่นเห็ดกระถิน เห็ดขี้ควายนะคะแล้วก็ราบางชนิดนะคะสามารถนำไปผลิตเป็นยาปฏิชีวนะได้นะคะเพื่อรักษาโรคกับมนุษย์นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของจุลินทรีย์นะคะก็จะที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะคะจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสคาซีนะคะใช้ในการผลิตนมเปรี้ยวนะคะจุลินทรีย์แซคคาไรโมซิส เซเรวิซีอีนะคะใช้ในการผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะหรือว่าเราเรียกว่ายีสต์นะคะไมโครแบคทีเรียมทูเบอร์คูโลซิสนะคะอันนี้เป็น จุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรคนะคะสุดท้ายที่คุณครูนำมายกตัวอย่างคือ Vibrio cholerae นะคะอันนี้เป็นโรคที่สมัยก่อนมีคนทำให้เกิดคนตายจำนวนมากนะคะก็คืออหิวาตกโรคนะคะ สำหรับสรุปในสุดท้ายนี้นะคะคุณครูแบ่งสิ่งมีชีวิตตามเกณฑ์นะคะได้เป็น3กลุ่มนะคะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มพืชนะคะกลุ่มพืชก็คือสร้างอาหารเองได้ด้วยกระบวนการที่เราเรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์แสงนะคะ 2 กลุ่มสัตว์สร้างอาหารเองไม่ได้นะคะอาศัยกินสิ่งมีชีวิตอื่นเพื่อให้ได้พลังงานนะคะกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่ไม่ใช่ทั้งพืชแล้วก็สัตว์นะคะอย่างเช่น เห็ดราบางชนิดนะคะสำหรับวันนี้ครูขอจบบทเรียนนี้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ